สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเนตรนะครับวันนี้ช่างเนตรจะมาบอกหลังจากเราซื้อรถเอาไปใช้งานเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับซึ่งบางทีมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าตื่นเต้นเลยแต่เราจะตื่นเต้นไปเองเพราะเราทำอะไรกับมันไม่ถูกนะครับวันนี้ช่างเนตรจะมาบอกนะครับ ปัญหาที่เจอและพบบ่อยโอ้ทำไมแอร์ไม่เย็นอ่ะบางทีลูกค้าไม่รู้ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม AC นะครับไปกดแล้วก็ปิดเอาไว้เนี่ยแอร์ก็ไม่เย็นได้ตามมาดูที่ปุ่ม AC ฮะมันต้อง on นะครับมันจึงถึงสั่งคอมเพรสเซอร์ให้ทำงานนะครับแล้วแอร์ก็จะเย็นคราวนี้เราก็ค่อยมาปรับอุณหภูมิเอานะครับหรือปรับความแรงของลมอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางทีอ่ะเอ๊ะทำไมแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำนะเอ๊ะแล้วมันเหมือนมีกลิ่นเข้าตัวรถนะครับมาดูที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราต้องกดนะครับให้อากาศไหลอยู่ภายในนะครับถ้าเกิดเรากดไปปุ่มนี้เป็นการดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาจะทำให้แอร์เราอะ drop ลงโอเคลองมาดูถ้าเกิดต่อไปรถสตาร์ทไม่ติดอาการนี้เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับเฮียจะมาบอกโอเคลองมาฟังเสียงตรงนี้ดูนะฮะ
Okay.
เสียงแน่นดีนะครับแต่สตาร์ทไม่ติดแล้วก็หน้าปัดนี่ไฟขึ้นครบหมดลองมาดูที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดนี่ไฟขึ้นชัดเจนแดงแจ๋วแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยมีแต่เสียงตึ๊ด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 อย่างนี้คือรถอาการน้ำมันหมดนะครับเราก็มาดูที่เกจน้ำมันนะ นี่คืออาการรถน้ำมันหมดนะแล้วก็เติมน้ำมันลงไปสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งก็จะติดเลยคราวนี้อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่รถสตาร์ทไม่ติดดูที่หน้าจอ
Okay.
เนี่ยฮะสตาร์ทแต่ไฟมันกึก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 หายหมดเนี่ยครับอันนี้ไม่มีเสียงชึ่งคือคนละสถานการณ์กับรถน้ำมันหมดนะครับอันนี้แบตหมดนะฮะรถประกอบด้วย2อย่างที่ช่วยในการสตาร์ทก็คือ1ไฟฟ้า2น้ำมันนะครับถ้าเกิดไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยรถจะสตาร์ทไม่ติดเราต้องมาดูว่าอาการแบบนี้เป็นที่น้ำมันถ้ามีเสียงชึ่งแล้วไฟหน้าปัดติดหมดนี่คือน้ำมันหมดแต่ถ้าเกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือไฟเหมือนไฟมันไม่พอหรือไฟไม่มาไฟมันดูอ่อนๆนะครับรถก็จะสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันไอ้นี่คือแบตหมดหรือแบตอ่อนต้องแยกให้ออกแล้วเราก็จะแก้ไขสถานการณ์ได้ถูกนะครับคราวนี้เราก็มาแก้ไขปัญหาถ้าเกิดแบตหมดนะฮะเราก็พ่วงแบตก็เราก็เอาสายจัมแบตนะฮะมาพ่วงที่ขั้วบวกไปที่รถอีกคันหนึ่งขั้วบวกของรถอีกคันหนึ่งขั้วลบไปที่ขั้วลบของอีกคันหนึ่งก็จะสตาร์ทติดแล้วนะครับหรือเราสามารถเรียกใช้บริการของ W Smart เพื่อมาพ่วงแบตได้นะครับเรามีช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่
Okay.
นะครับสมมุติถ้าเกิดลูกค้าขับรถไปแล้วพวงมาลัยสั่นกึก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 อย่างเงี้ยโดยที่ขับปกติพอเร่งเครื่องไปถึง 80 หรือ100นะครับ80 หรือ100แล้วพวงมาลัยสั่นกึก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 อย่างเงี้ยนะฮะโดยที่เราไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของอาการล้อไม่ได้น้ำหนักเราต้องเข้าอู่เพื่อไปดูถ่วงล้อใหม่นะครับตามมาดูนะครับเนี่ยฮะเราเห็นไหมฮะตะกั่วถ่วงล้อตัวนี้มันจะทำให้ล้อเรามีน้ำหนักคราวนี้ถ่วงให้มันได้ศูนย์ถ้าเกิดเราไป car care หรือไปล้างอัดฉีดอะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่ปืนฉีดน้ำจะฉีดเอาตัวตะกั่วถ่วงเนี่ยหลุดออกไปได้พอตะกั่วถ่วงหลุดออกไปนั่นหมายความว่าล้อเราก็จะไม่ได้น้ำหนักแล้วไม่ได้ศูนย์ของมันนะมันก็จะส่งผลมาที่พวงมาลัยให้พวงมาลัยสั่นกึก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 นิดๆเราแก้ปัญหายังไงก็แค่ขับเข้ามาที่อู่แล้วก็มาถ่วงล้อใหม่นะครับเดี๋ยวช่างก็ถ่วงล้อใหม่แปะตะกั่วใหม่ก็หายแล้วนะครับ
Okay.
อีกอาการหนึ่งนะครับขับไปแล้วพวงมาลัยสั่นกึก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 อย่างเงี้ยตอนที่เราแตะเบรกเนี่ยมันถึงจะสั่นกึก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 ที่ขึ้นมาที่พวงมาลัยกึกกึกกึกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของจานเบรกนะครับคนไอ้นี่จะคนละเรื่องกับเรื่องของถ่วงล้อละถ่วงล้อนั่นคือเราขับปกติไม่ได้เหยียบเบรกแต่นี่เหยียบเบรกแล้วสั่นพวงมาลัยสั่นกึกกึกกึกอย่างเงี้ยไอ้นี่เราก็เข้ามาแก้ไขได้ที่อู่นะครับหรือที่ศูนย์ของซีโฮมนะครับนั่นคือเรามาดูตรงนี้กันครับตรงนี้เขาเรียกว่าจานเบรกนะครับเห็นไหมฮะจานเบรกเนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสึกหรอได้หรือเราขับมาเราเบรกมาร้อนๆแล้วเราไปเจอน้ำเจอฝนอะไรพวกนี้นะฮะมันร้อนจัดๆเนี่ยพอโดนน้ำเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับจานเบรกมันมีโอกาสเบี้ยวได้ถูกไหมพอจานเบรกมันเบี้ยวเนี่ยพอเราแตะเบรกปุ๊บถ้าเบรกจับมันก็จะไอ้ตรงมันพอมันไปจับโดนไอ้ส่วนที่ตรงมันเบี้ยวๆเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะสั่นตามคือก็มันจะสะท้านมาที่พวงมาลัยนะครับขั้นตอนการแก้ไขก็คือเข้ามาที่ศูนย์ของเราแล้วก็มาเจียจานนะฮะเจียเอาส่วนที่มันบิดเบี้ยวให้เรียบแล้วก็หายแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องตกใจ
Okay. Okay.
อีกปัญหาที่พบกันมากนะครับนี่ฮะซื้อรถไปแล้วเอ๊ะทำไมเปิดประตูไม่ได้อะเปิดจากข้างในไม่ได้เดี๋ยวเพิ่งตกใจไปมันเป็นเรื่องปกตินะครับให้เช็คดูว่าคุณล็อกไว้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ล็อกปุ๊บมันต้องเปิดได้นะครับแล้วให้เช็คว่าคุณเปิดจากด้านนอกได้ไหม
Okay.
อ้าวตัวนี้เปิดจากด้านนอกได้นี่เปิดจากด้านในไม่ได้เปิดจากด้านในไม่ได้เปิดจากด้านนอกได้นั่นก็แสดงว่าเขาป้องกันไม่ให้เด็กเปิดจากด้านในออกมานะครับกลัวเด็กตกรถอะไรพวกนี้ให้มาเช็คที่ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่มล็อกนะครับกันเด็กเปิดตกนะครับเราก็เปิดคลิกเด็กมานะครับปั๊บ โอเคเราก็เปิดจากด้านในได้แล้วเห็นไหมฮะนี่นะครับ คราวนี้จะเปิดได้ปกติทั้งด้านนอกด้านในเป็นปุ่มล็อกไม่ให้เด็กเปิดจากด้านในเองแล้วตกรถลงมานะครับเป็น safety อีกเรื่องหนึ่งที่พบกันบ่อยนะครับเสียบเข้าไปเสียบกุญแจเข้าไปแล้วบิดหมุนไม่ได้เฮ้ยทำไมบิดหมุนไม่ได้อะเนี่ยใช้แรงนะครับกดเข้าไปแล้วก็หมุนไม่ได้เห็นไหมตรงนี้พวงมาลัยมันอยู่ในตำแหน่งล็อกไงครับเราบางทีเราต้องดึงช่วยนิดนึงนะครับดึงช่วยนิดนึงดึงไปนิดนึงนะครับได้ยินเสียงกึกไหมฮะพอกึกแล้วเราก็หมุนได้แล้วนะฮะปุ๊บปกติ
Okay.
โอเค ถ้าเกิดไฟเครื่องตัวนี้โชว์อยู่ไม่ต้องตกใจนะครับไฟเครื่องโชว์เนี่ยให้เรามองว่าเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องโชว์นะครับในกรณีที่รถต้องการช่างเข้ามาตรวจเช็คหรือดูนะครับไฟเครื่องโชว์บางทียังขับรถได้ปกตินะครับอาจจะเกิดจากการที่เซ็นเซอร์มันฟ้องว่าเอ้ยมันมีสิ่งอะไรผิดปกติอย่างเช่นเซ็นเซอร์สกปรกเราขับรถลุยน้ำไปแล้วน้ำไปโดนออกซิเจนเซนเซอร์เซนเซอร์มันก็อาจจะรวนได้ไฟมันก็โชว์ขึ้นมานะครับตรงนี้ถ้าเกิดไฟโชว์ก็ขับต่อไปได้นะครับถ้าเกิดขับแล้วไม่มีอาการแบบสะดุดรถจะดับอะไรพวกนี้ขับพยุงรถมาถึงที่ร้านให้ช่างเช็คอีกทีนะครับแต่ในกรณีที่ไฟความร้อนขึ้นตัวนี้เราต้องหยุดรถทันทีแตกต่างจากไฟเครื่องไฟเครื่องนี่คือเซ็นเซอร์มันจะตรวจจับสิ่งผิดปกติเซ็นเซอร์ต่างๆในรถไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนเซนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นแต่ละสูบทำงานไม่เต็มสูบหรือ
Okay.
MAP sensor เสียหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมันจะมาฟ้องที่ไฟเครื่องโชว์นี่แหละครับก็เอารถเข้าศูนย์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวช่างจัดการให้ได้ เฮ้ทำไมสตาร์ทไม่ติดเนาะเฮ้แล้วไฟรูปกุญแจโชว์ด้วยไฟ key รูปกุญแจโชว์ด้วยนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากุญแจที่เราใช้เนี่ยถ่านรีโมทมันหมดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราแกะออกมาแล้วเนี่ยถ่านรีโมทมันก็คือตัวนี้นะครับคือในรีโมทเนี่ยมันจะมีถ่านนาฬิกาอยู่ก้อนหนึ่งนะครับเป็นตัวเลี้ยงให้กุญแจเราเนี่ยส่งสัญญาณรีโมทหรือว่าเลี้ยงให้มันมีไฟเลี้ยงเพื่อปลดปิดล็อกรถนะครับถ้าถ่านตัวนี้หมดก็มันก็จะสั่งไม่ทำงานนะครับเฮ้เราก็สตาร์ทตั้งนานทำไมมันไม่ติดเนาะอะไรพวกนี้บางทีแค่เดินไปเซเว่นแล้วก็เปลี่ยนถ่านตัวนี้ครับรถก็ใช้งานได้แล้วนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เนี่ยหนึ่งเราก็ไม่ต้องเรียกช่างกุญแจ
Okay.
ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายช่างกุญแจมาถึงเปลี่ยนถ่านอันเดียวนะครับแทนที่จะโดนไป80 บาทโดนไป 700-800 อย่างเงี้ยมันก็นะครับเราสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองเนี่ยยังไงมันก็ safe นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับพอจะได้ความรู้อะไรจากช่างเนตรบ้างนะครับเราซึ่งเป็นลูกค้าหรือผู้ใช้รถนะครับถ้าเรามีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรถรู้ว่าปัญหาลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ที่มันเกิดเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างนะครับเบื้องต้นนะครับมันเหมือนปฐมพยาบาลนะครับมันก็จะช่วยให้เราคลายความกังวลลงได้เยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเราสื่อสารกับช่างก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับแก้ปัญหาได้ง่ายนะครับจบปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้รถได้นานๆครับขอบคุณครับ